ก็สำหรับ host ไว้ตั้งค่า เวลาประชุมนะครับหรือว่า co-host นะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็คือ ตั้งค่าความปลอดภัยของการใช้ซูมครั้งนี้นะครับ ว่าเราจะ มีล็อกห้องซูมไม่ให้คนเข้าแล้ว หรือว่าอันแรกนะครับสำหรับ host กับ co-host นะครับ ล็อกไม่ให้คนอื่นเข้าแล้วนะครับ หรือว่าสร้างห้องแบบ ห้องแยกเอ้ยไม่ใช่ห้องแยกห้องแบบห้องรอนะครับ ให้เขารอ นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นตัวข้างล่างก็จะเป็น อนุญาตให้สำหรับผู้เข้าร่วมทำอะไรได้บ้างนะครับ ให้เราให้เราติ๊ก ซึ่งก็รายละเอียดก็จะตามนี้เลยนะครับ ว่าอนุญาตให้ share screen นะครับ ผู้เข้าร่วมจะแชร์ไม่ได้นะครับ ถ้า host หรือ co-host ไม่อนุญาตนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่ออะไรพวกนี้นะครับ เปิดไมค์นะครับ เลือก เปิดวิดีโอนะครับ แชร์ไวท์บอร์ด แชร์โน้ตนะครับ แชร์ ใช้แอปร่วมอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของคนที่เป็น host กับ co-host เอาไว้ตั้งค่า อ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ เวลาเราเข้าร่วมประชุมนะครับสำหรับผู้เข้าร่วมทั่วไปก็ อาจจะมีแค่อ่า ตัว สองสามตัวบนนี้นะครับสามตัวบนนี้ก็คือสำหรับผู้เข้าร่วมทั่วไปก็จะ สามารถแชทหาคนนั้นคนนี้ได้นะครับ หรือว่าแชทหาทุกคนในห้อง แล้วก็เปิดกล้องเปิดวิดีโอ เปิดไมค์นะครับ ถ้าคนเป็น host ก็จะมีครบทุกอันเลยนะครับ ก็จะอนุญาตให้ผู้เข้าร่วมเปลี่ยนชื่อแต่งตั้ง co-host หรือว่าตั้งให้คนอื่นเป็น host แทนได้นะครับ นี่คือฟังก์ชันที่ host กับ co-host ทำได้ ในส่วนของอ่า สำหรับ พวกเราทั่วไปครับที่ใช้ก็คือ หน้าตาตัวนี้นะครับ ว่าปรับแต่งให้มันดูสวยงามนะครับ เวลาเราหน้าจอมันจะจัดเรียงคนยังไงนะครับ อ่า จะแบบเวลาคนอันบนสุดก็คือ ไอ้ speaker นี่ก็คือจะจัดแบบว่า ตัวผู้คนพูดเนี่ยจะเป็นหน้าจอใหญ่นะครับ หน้าจอใหญ่แบบนี้ แล้วก็ผู้เข้าร่วมก็จะอยู่ข้างบนนี่เป็นจัดจัด layout ของหน้าจอนะครับ แกลเลอรี่ก็คือขึ้นทุกคนเลยเป็นแบบ เรียงเรียงเรียงกันทุกคนนะครับ ตัวนี้ก็คืออ่า ซ่อนตัวเองไม่ให้เห็นหน้า ใครไม่อยากเห็นหน้าตัวเองก็อาจจะ กดตัวนี้นะครับ Hide Self View หรือว่า Hide คนที่ไม่ได้เปิดกล้องนะครับ แล้วก็อันนี้โชว์ อ่าแสดงเวลาที่ประชุมเริ่มไอ้ที่ประชุมมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็นี้ก็เป็น full screen ก็เต็มหน้าจอนะครับ จะไม่เห็นแถบข้างล่างครับ อ่าอันนี้ก็สำหรับคนที่ มีเขานะครับ อาจจะแบบว่า อยากจะ อ่า อยากจะสร้างให้มันแบบ การประชุมให้มันดูมีลูกเล่นน่าตื่นตามากขึ้นนะครับ ก็อาจจะ ใช้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ หมายว่า follow host video ก็ก็คือ ถ้า host ตั้งหน้าจอของ host เป็นยังไง เราก็หน้าจอจะคล้ายกันนะครับ immersive immersive นี่ก็คืออ่า การตั้ง ตั้งพื้นหลังห้องประชุมนะครับ ให้เป็นรูปร่างต่างๆนะครับ อันนี้ต้องมี account นะครับ ตัว immersive นี่ต้องมี account ถึงจะทำได้
ขอขอถามนิดนึงมี account หมายถึงหมายถึงยังไงครับ
อ่าต้องมี account Zoom ครับ ก็คือ account ที่เราสามารถล็อกอินเข้าไป Zoom ได้ ก็คืออ่า ถ้าคนมี Account นะครับ มันจะไม่ขึ้นหน้านี้เวลาเราเปิดโปรแกรม Zoom ครับอ่า หรือว่าถ้าถ้าใครยังไม่มี Account ก็มาที่เปิดโปรแกรม Zoom มา มันจะหน้าตาประมาณนี้ก็ กด sign up นะครับ มันก็จะเด้งไปที่เว็บ Zoom ให้เรากรอกข้อมูล นะครับ อาจจะเป็น อ่า เข้าผ่าน ไอ้ Google Account ก็ได้นะครับ หรือว่าเข้าผ่าน Facebook Account ก็ได้นะครับ นี่ก็ หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำ ไอ้ตัว Immersive ให้ดูนะครับ ก็จะ มันจะ อ่าไม่แน่ใจทำได้ไหม ขอ stop share น่าจะไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้เป็น โอ้นะครับ อืม นะครับ เมื่อสิ อาจจะต้องเป็น Account Pro นิดนึง มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ จัดห้องประชุมให้มัน ดูสวยดูดี นี่ผมไม่แน่ใจว่าเทคโนเขา อ่าเปิดเปิดให้เราใช้ได้หรือเปล่านะครับ ฟังก์ชันนี้ มันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ จัดห้องประชุมให้มัน ดูเหมือนห้องประชุมจริง ๆ นะครับ ซึ่งไม่แน่อ่า ที่ผมเป็น co-host ตัวนี้มันทำไม่ได้เนาะมันไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ มันก็ผ่านไปเร็วๆนะครับ ในส่วนของต่อไปก็คือเป็น เรื่องของการปรับแต่งวิดีโอนะครับว่า ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เนาะเราเราอาจจะปรับแต่งภาพของเราได้นะครับว่า อ่าเราจะตั้งอวตารหรือว่าจะปรับพื้นหลัง เปิดไมค์เปิดกล้องมันมันทำได้หลายที่นะครับ อย่างที่เมื่อกี้ผมโชว์สไลด์เมื่อกี้ก็คือจะเป็น ทำผ่าน iTab ที่เป็น participant ตัวนี้นะครับ ก็ คือมาจากแถบไอตัวข้างล่างตัวนี้นะครับ participant ถ้าเราคลิกเข้ามามันจะ ขึ้นประมาณนี้เราปรับของเราได้ อีกตัวหนึ่งที่ปรับได้ก็คือ อ่า เป็นปรับจาก เนี่ยนะครับ ปรับจากไอตัว ภาพของเราเองนะครับ เราอาจจะคลิกขวาที่รูปของเรานะครับ หรือว่า ถ้ามันเป็นแกลเลอรี่อาจจะมันจะมีจุด เล็กๆสามจุดอยู่ตรงมุมขวาบนนะครับ เราคลิกเข้าไปมันก็จะ โชว์ขึ้นมาว่าเราจะ เบอร์ เบอร์ข้างหลังนะครับ หรือว่า เบลอ background นะครับ มันก็จะ background เราก็จะเบลอประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะ สร้าง Visual Background นะครับ ก็คือพื้นหลังที่เป็นรูปต่างๆนะครับ ในตัวนี้นะครับ ก็จะเลือกได้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เรากด Green Screen มันก็ จะเป็นแบบพื้นหลังเขียวให้เราใส่อวตารได้นะครับ อันนี้อ่าไม่แน่ใจคนที่ไม่มีเขาทำได้ไหมครับ ตัวอ่า Virtual Background อ่าลองลองลองทำดูนะครับ ก็คือ ที่ขวาที่รูปเรานะครับ แล้วก็ Choose Virtual Background นะครับ ก็จะอ่าธรรมดาเบอร์ หรือว่าเลือกรูปนะครับ ถ้าใครมีรูปเองอยากใส่รูปแบบ ที่บ้านตัวเองหรืออะไรก็ คลิกตรงนี้นะครับ เลือก ได้นะครับ เป็นทั้งรูปทั้งวิดีโอนะครับ อย่างที่เรามีอยู่ในเครื่อง อันนี้มีอ่า ตัวอย่างวิดีโอนะครับ มันก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ วิดีโอสั้นๆนะครับ ถ้าวิดีโอใหญ่เขาจะ อ่ะไม่ให้ใส่มานะครับ มันใส่ไม่ได้ ก็จะมีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆ ให้เราเลือกเล่นนะครับ นี่ก็จะเป็นแท็บต่อมานะครับ ก็จะเป็นฟิลเตอร์นะครับ อ่ะลืมข้างล่างไปนะครับ Mirror Mirror My Video ก็คือ เหมือนกับทำให้เหมือนเราส่องกระจกตัวเองนะครับ แบบเราขยับซ้ายมันก็ขยับซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า video effect นะครับ ก็อาจจะใส่ แบบรูปหมารูปแมวนะครับใครอยากน่ารักนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่แว่นได้นะครับ ใส่แว่นนะครับ เห็นไหมครับ ใส่แว่นนะครับ อ่านะครับอ่าลอง อันนี้ก็จะให้เวลาลองเล่นดูนะครับ มีใครทำไม่ได้ไหมครับ ยกมือได้นะครับ
ขอขออนุญาตขอแชร์นะครับ ขอแชร์กับทางวิทยากร ไอ้ตรงนี้มันมีประโยชน์ตรงตอนที่เรา เวลาเราไปประชุม ที่ ที่ประชุมนั้นน่ะต้องการให้มี background อย่างที่ตอนสมัยเอเปก
อ่า
สมัยเอเปกที่เขาเขาเขาจะมี background สำหรับผู้เข้าร่วมประชุมเลยว่าเขาจะมีมาหรือหรือว่าการประชุมการสัมมนาของสวสหรือว่าปีสัมมนาที่ผ่านๆมาเราก็เคยใช้ใช่ไหมครับ เราก็ได้รูป background นั้นมาแล้วก็มาเก็บเอาไว้ใช่ไหมครับ พี่อยากพี่เอาแล้วเวลาเราเลือกเราก็มาเลือกตรงนี้ เราก็สามารถให้เป็นเป็นธีมเดียวกันเป็นเหมือนเหมือนกันได้กับเขาใช่ไหมครับ
โอเคเนาะเห็นหลายคนทำได้แล้วนะครับ อ๋อใช่ โอเคนะครับ Virtual Background เสร็จแล้ว ต่อมานะครับ ก็อันนี้เป็นวิดีโอฟิลเตอร์แล้วนะครับ พูดแล้วนะครับใส่กำลังใส่แว่นอยู่ ต่อไปเป็นอวตารนะครับ ก็คือเราไม่อยากให้ขึ้นรูปตัวเองครับ อยากให้เป็นรูปอื่นนะครับ แบบเขาจะมีให้เลือกรูปหมารูปแมวครับ รูปกระต่ายครับ ก็เห็นแอบเห็นในในซูมนะครับ มีคนทำอยู่นะครับ ก็อันนี้อยากให้เวลากันลองทำกันเล่นๆนะครับ ซึ่งตัวอวตารตัวนี้ครับ อาจจะต้องอาจจะต้องใช้ไอ้ต้องต้องสมัคร Account ก่อนนะครับ ใครที่ไม่สมัคร Account อาจจะทำไม่ได้หรือว่า อืม อืมสสทสิบสองใส่หมวกนะครับ ก็คือตัวอวตารนี่นะครับ ถ้าเราปิดวิดีโอนะครับ มันก็ยังขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ขยับนะครับ ก็นี้นะครับ ถ้าผมปิดกล้องอยู่นะครับ มันก็จะไม่ขยับนะครับ สมมติถ้าผมเปิดกล้องนะครับ ก็ขยับตามนะครับ มีปากพูดได้ด้วยนะครับ
ตรงนี้
ก็ถ้าพูดก็จะประมาณนี้นะครับ มันขยับไม่เป็นคำพูดนะครับ เอ นี่น่าจะเล่นกันสมควรแล้วนะครับ ก็ อ๋อลืมอีกนิดนึงเนาะครับ เรื่อง การปรับแต่งนะครับ การปรับแต่งเรา เราอาจจะมาที่การปรับแต่งนะครับ มาที่ตัวข้างบนนี่นะครับ อ่า คลิกตัวไอ้เขียวๆนะครับ Meeting Information ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ไอ้ตัวอ่าเครื่องจักรนะครับรูปรูปจักร มันก็จะให้เราปรับแต่ง เรื่องของโปรแกรม อันแรกจะเป็นเรื่องทั่วไปของโปรแกรมนะครับว่า จะให้โปรแกรมมันเปิดตอนเราเปิดเครื่องเลยหรือว่ายังไงนะครับ ถ้าใครเครื่องช้าก็อาจจะไม่ให้มัน เอาไว้ทีหลังนะครับ อันนี้ก็ปรับธีมปรับอะไรทั่วไป อันนี้ปรับในส่วนของการปรับวิดีโอก็ที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมี ปรับ Mirror My Video ทำให้เป็นกระจกนะครับ ปรับ กล้องเลือกกล้องว่าใช้กล้องไหนใช้สัดส่วนยังไงเป็น เอช ดี หรืออะไรนะครับ นี่ก็เป็นตั้งค่าทั่วไปนะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนเสียงนะครับ หลายคนอาจจะมีปัญหานะครับว่า เสียงอาจจะไม่ขึ้น อาจจะต้อง เวลาพูดไม่ขึ้น อาจจะต้องมาเช็คนะครับ อย่างแรกก็คือเช็คเช็คจากตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเราเปิดไมค์อยู่หรือเปล่านะครับ สมมติว่าถ้าเรา เปิดไมค์อยู่แล้วเสียงไม่ออก เราอาจจะมา เช็คอีกทีว่าเราใช้ไมค์ตัวไหนนะครับ เลือกไมค์นะครับว่า เป็นไมค์จากเครื่องหรือว่าไมค์จากหูฟังอะไรเนี่ยถ้าเราเสียบหูฟังอยู่นะครับ ก็มี setting อ่าอาจจะไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับ อาจจะเป็นลองทำดูก็ เบื้องต้นก็คือเช็คว่ามันเปิดอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ อันนี้ลำโพงเราเปิดอยู่ไหมเครื่องนี้ไม่ได้เปิดนะครับ ปิดเสียงไว้ ส่วนไมค์ก็เปิดนะครับ เราอาจจะทดสอบได้นะครับ กด test ไมค์นะครับ test ลำโพง เผื่อไม่ได้ยินเสียงนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของ share screen ว่าเวลาเราแชร์เราจะให้มันขึ้นขนาดไหนนะครับ เต็มจอ เต็มเต็มหน้าจอหรือว่า เอาเป็น แบบธรรมดานะครับ นี่ลองปรับดูนะครับ ซึ่งอันนี้เราปรับทีหลังได้เนาะครับ ไม่มีปัญหา นี่แชทก็เป็นปรับแต่งแชททั่วไป อันนี้ก็เป็นแอปที่เรา ดาวน์โหลดไว้นะครับ กับทาง Zoom นี่เอฟเฟกพูดแล้วเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาก็เป็น เรื่อง record นะครับ เราอาจจะตั้งค่าไว้นะครับว่า เวลาเราบันทึกประชุม Zoom เราจะให้ปลายทางที่เก็บไฟล์มันอยู่ที่ไหนครับ ในเบื้องต้นมันจะอยู่ที่ Document แล้วก็ Zoom ให้เรา เป็น default ให้เราครับ ในส่วนของ Cloud ก็มีนะครับสำหรับคนที่มี Account นะครับ นี่ก็เป็นปรับแต่งโปรไฟล์ทั่วไปนะครับ เป็น performance เครื่องอะไรพวกนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของอ่าส่วนช่วยเกี่ยวกับ อ่า บางคนอาจจะแบบ มีปัญหา เรื่องการได้ยินหรืออะไรอาจจะให้มันขึ้นแคปชั่นปรับ สีปรับอะไรอันนี้ครับ หรือว่า มันเล็กไปนะครับ ก็ปรับไซส์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการปรับแต่งเบื้องต้นนะครับ อ่า ต่อไปเป็นเรื่อง การแชร์นะครับ เมื่อกี้อวตารพูดไปแล้วนะครับ Black Screen มีใครมีคำถามไหมครับ เรื่องของการตั้งค่าการตั้งพื้นหลังหรือว่าตั้งรูปภาพอะไรพวกนี้
ขออนุญาตสอบถามค่ะ
ครับ
ถ้าเราจะเลิก เอ ไอ Companion ทำอย่างไรคะ
อ่าเบื้องต้นนะครับก็คืออาจจะต้อง ถ้าเราไม่ใช่ host นะครับ เราอาจจะต้องขอ มันจะขึ้นว่าถ้าเรากดตอนนี้นะครับ มันจะขึ้นว่า send request นะครับ ก็ ให้ host เขาเปิดให้นะครับ ใช่ครับ ก็จะกดที่ เอ ไอ Companion นะครับ มันจะขึ้นว่าให้ send request แล้วก็ send ไป แล้วก็บอกให้ host เขา อนุญาตให้เราใช้ครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการแชร์ไฟล์นะครับ อันนี้อาจจะ มันเห็นหลายคนก็อาจจะแบบตะตะกุกตะกักนิดนึงครับ เวลาแชร์ไฟล์อาจจะแบบ แชร์ยังไงแชร์ตรงไหนนะครับ ก็อันนี้แนะนำเบื้องต้นนะครับ ก็ ถ้าเรากดอ่า share screen ซึ่งซึ่งเป็น อยู่ข้างล่างนะครับ ที่เป็นเขียวๆนะครับ ทุกคนจะเห็นนะครับ ก็ในส่วนของตัวนั้นนะครับ เวลาเรา share screen แล้ว มันจะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะครับว่า ให้เราแชร์แบบไหนนะครับ ก็จะมีแท็บเบื้องต้นก็จะมีแบบ basic นะครับ Advanced แล้วก็แบบแชร์ไฟล์นะครับ ในในส่วนของตัวแรกนี่ก็คือ basic ก็คือ จะแชร์ทุกอย่างที่อยู่บนหน้าจอเรานะครับให้ ที่เราเปิดไว้นะครับ โปรแกรมที่เราเปิดไว้ไม่ว่าจะเป็น อ่าเว็บเบราว์เซอร์ ไลน์ หรืออะไร เราสามารถแชร์ได้ มันก็จะโชว์เฉพาะหน้าที่เราต้องการให้แชร์ที่เราเปิดไว้นะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็คือเราจำเป็นต้องเปิด เปิด เปิดโปรแกรมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีแชร์ไว้บอร์ดที่เราทำไว้นะครับ เดี๋ยวอาจจะพูดอีกทีทีหลัง หรือว่าคนที่ใช้ iPad iPhone ก็กดตัวนี้นะครับ เป็นแชร์จาก iPad iPhone นะครับ ก็จะ อ่า เป็นฟังก์ชันเฉพาะของ iPad iPhone ครับ ซึ่งผมผมไม่เคยใช้นะครับไม่ได้ใช้ iPhone ใช้ Android ส่วนต่อมานะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของแชร์แบบ Advanced นิดหนึ่งนะครับ ก็คือ อย่าจิบน้ำ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เรา มันก็จะเป็นแชร์แบบเหมือนทั่วไปนะครับ แต่ว่าพิเศษขึ้นมานิดนึงว่า เราสามารถถ้าใช้ Windows นะครับ ใช้ผ่านใช้ผ่านอ่า Operation ของเครื่องที่เป็น Windows นะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันของแชร์ PowerPoint มาให้นะครับ แชร์ PowerPoint ก็คือเราสามารถกดแชร์จากไฟล์ PowerPoint ได้เลยนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะสะดวกนิดนึงนะครับสำหรับเครื่องที่แบบเวลาเปิด PowerPoint อาจจะช้านี่ครับ หรือว่า PowerPoint มีขนาดใหญ่แล้วเวลาเปิดช้า ใช้ฟังก์ชันตัวนี้อาจจะช่วยได้นะครับ ก็สะดวกนะครับ แต่ถ้าใครใช้ Mac หรือ Linux ก็ฟังก์ชันนี้ก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็อันนี้ portion of screen นะครับ ก็คือแสดงหน้าจอเฉพาะส่วนนะครับ ถ้ากลับไปที่เมื่อกี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แบบ basic ก็คือจะแชร์ทั้งหน้าจอนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแชร์เฉพาะส่วนนะครับ เราก็สามารถเลือกลากมันจะเป็นกรอบสีเขียวขึ้นบนหน้าจอของเราครับ เราเลือกเลือกแชร์เฉพาะที่ได้ ต่อมาก็จะเป็นแชร์แบบแชร์ไฟล์เสียง แชร์ไฟล์วิดีโอนะครับ ที่เรามีไว้ในเครื่องครับ ตัวนี้อ่ามันก็จะมี trick นิดนึง ถ้าเราสังเกตข้างล่างนะครับ มันจะมีอ่าแชร์ sound กับแชร์ไอ้ Optimize Video Clip นะครับ ซึ่งไอ้ตัวแชร์ sound เนี้ยอ่าบางทีเราแชร์วิดีโอแล้วเสียงมัน ถ้าเราไม่ติ๊กก่อนเสียงมันจะไม่ขึ้นนะครับ แล้ว Optimize ก็คือปรับคุณภาพวิดีโอแบบบางทีไฟล์มันใหญ่มันภาพมันอาจจะแตกนะครับ ก็ใช้ฟังก์ชันตัวนี้ช่วยได้นะครับ ในส่วนต่อมาก็เป็นแชร์ไฟล์ก็เป็นแชร์จากไอ้ Account Cloud ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า OneDrive นะครับ Google Drive หรือว่า Box นะครับ Dropbox แชร์ได้หมดนะครับอ่าต่อมานะครับ ในอันนี้เป็นหน้าจอเวลาเราแชร์นะครับ มันก็จะขึ้นแถบข้างบนมาอย่างนี้นะครับ คนอื่นอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่คนแชร์อาจจะเห็นแล้วก็อาจจะรำคาญตานิดหนึ่งนะครับ ก็ปิดได้นะครับ แบบนี้ก็คืออ่าถ้าใช้ก็กดตรงนี้นะครับไอตัวมอสามเหลี่ยมไอจุดสามจุดนะครับ มันจะมีขึ้นว่า Hide Floating Meeting Control นะครับ ก็กดตัวนี้มันก็แถบข้างบนก็จะหายไปนะครับ แต่ว่าอ่าถ้าง่ายๆก็คือกด Control Alternate Shift แล้วก็กดตัว H นะครับก็หาย แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็ อ่าสมมติถ้าใครแบบ แชร์ไปแล้วเสียงไม่ขึ้นนะครับ อาจจะเช็คตัวนี้ก็ได้นะครับ share sound นะครับเราติ๊กหรือยังนะครับ share sound อ่า optimize video นะครับ แล้วก็อันนี้ก็โชว์เวลานะครับ อันนี้เป็นแถบเบื้องต้นนะครับ อันนี้เดี๋ยว annotate annotate เนี่ยเดี๋ยวพูดอีกทีนะครับ ว่าเราทำอะไรกับมันได้บ้าง ต่อไปเป็นเรื่องของแถบแบบ เวลาคนอื่นพูดหรือคนอื่นแชร์นะครับ เราอยากแบบเห็นด้วยอยากแสดงความคิดเห็น หรือว่า แบบเราชอบจังเลยนะครับ ส่งหัวใจให้หน่อยนะครับ ก็มีแถบ reaction ข้างล่างให้เราทำนะครับ ก็ แบบสามารถยกมือนะครับ กด raise hand ก็ยกมือขึ้นมา ขอแบบแสดงความเห็นนะครับ หรือว่าคนพูดแบบพูดสนุกมากตลกมากก็กดหัวเราะให้นะครับ ก็จะขึ้น นะครับ นี่ก็เป็นเบื้องต้นครับ ตอนนี้ในส่วนของการยกมือแสดงขอแสดงความคิดเห็นนั่นก็คือ ทุกคนสามารถยกได้นะครับ แต่ว่า เราเรายกแล้วเราต้องเอามือลงเองนะครับ หรือว่า host กับ co-host เป็นคนเอามือเราลงให้นะครับ